สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงด้านภาษีที่จะเกิดขึ้นกับเงินได้จาก YouTube นะคะ เพื่อนๆที่ทำ YouTube ทุกคนนะคะ จะต้องจ่ายภาษีค่ะ เมื่อเรามีรายได้แล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่มีรายได้ ก็ยังไม่ต้องจ่ายภาษีนะคะ หรือหากว่าทุกคนยังสงสัยว่า เอ๊ะ เราต้องเสียภาษีหรือเปล่า เอาอย่างนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าเราจะต้องจ่ายภาษีแล้วนะคะ เราก็รอจดหมายจาก YouTube ค่ะ YouTube จะส่งจดหมายถึงทุกท่านเลยนะคะ ที่จะต้องเสียภาษีค่ะ Google จะต้องดำเนินการหักภาษีณที่จ่ายตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกา จากเงินได้ของครีเอเตอร์ที่มีถิ่นฐานอยู่นอกประเทศสหรัฐอเมริกา และภายในปีนี้ และอย่างเร็วที่สุดคือในเดือนมิถุนายน 2021 นะคะ หลังจากที่คุณได้รับจดหมายฉบับแรกแล้วนะคะ YouTube ก็จะให้คุณรออีก 2 สัปดาห์นะคะ ว่าคุณจะต้องจ่ายภาษี หลังจากนั้นคุณก็จะได้รับจดหมายอีกหนึ่งฉบับค่ะ โดย Google จะขอให้คุณช่วยนำส่งข้อมูลด้านภาษีของคุณใน AdSense เพื่อประกอบการพิจารณาการหักภาษีณที่จ่ายในจำนวนที่ถูกต้อง หากคุณเข้าข่ายจะต้องชำระภาษี ทั้งนี้หากคุณไม่ส่งข้อมูลด้านภาษีของคุณภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2021 Google อาจจำเป็นต้องหักภาษีในอัตราสูงสุดถึง 24% หากเราได้รับจดหมายแล้วนะคะ แล้วเราไม่กรอกข้อมูลภาษีลงไปนะคะ อย่าลืมว่าเราจะต้องเสียภาษีถึง 24% เลยนะคะ จากรายได้รวมทั่วโลกของคุณค่ะ หลายคนสงสัยนะคะว่าเมื่อได้รับจดหมายแล้วฉันต้องทำอะไรบ้าง ในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะ หลังจากที่เราได้รับจดหมายฉบับแรกแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับอีเมลแจ้งให้คุณส่งข้อมูลด้านภาษีใน AdSense โดยเครื่องมือภาษีออนไลน์ใน AdSense จะมีทั้งหมด 6 ขั้นตอน มีชุดคำถามให้คุณตอบ 6 ขั้นตอนนะคะ เพื่อพิจารณาว่าคุณเข้าข่ายที่จะต้องเสียภาษีของสหรัฐอเมริกาหรือไม่ค่ะ หลายคนสงสัยนะคะว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้ Google มีความรับผิดชอบภายใต้บทบัญญัติที่ 3 ของประมวลกฎหมายภาษีอากรของสหรัฐอเมริกา ในการเก็บข้อมูลด้านภาษีจากครีเอเตอร์ทุกคนค่ะ ที่มีเงินได้และมีถิ่นฐานอยู่นอกสหรัฐอเมริกา รวมถึงหักภาษีในบางกรณีเมื่อครีเอเตอร์เหล่านั้นมีเงินได้จากผู้ชมในสหรัฐอเมริกา หลายคนสงสัยนะคะว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ก็เพราะว่า Google อยู่ภายใต้บทบัญญัติที่ 3 ของประมวลกฎหมายภาษีอากรของสหรัฐอเมริกาค่ะ และจะเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดในการให้บริการสำหรับครีเอเตอร์ที่มีถิ่นฐานอยู่นอกสหรัฐอเมริกาในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเงินที่คุณได้รับจาก YouTube เป็นค่าสิทธิจากมุมมองด้านภาษีของสหรัฐอเมริกาค่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะส่งผลในการหักภาษีเงินได้ของคุณ และ Google ก็จะหักภาษีตามที่กฎหมายของสหรัฐอเมริกากำหนดไว้ค่ะ จะมีผลกระทบอะไรบ้าง ถ้าหากว่าคุณไม่ส่งข้อมูลด้านภาษีของคุณค่ะ หากคุณส่งข้อมูลด้านภาษี ภาษีของสหรัฐอเมริกาอาจมีผลเฉพาะกับเงินได้ AdSense ประจำเดือนที่จะเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น รายได้ที่ได้รับจากผู้ชมในสหรัฐอเมริกาผ่านการดูโฆษณา YouTube Premium Super Chat และ Super Stickers และเป็นสมาชิกของช่อง หากไม่มีข้อมูลด้านภาษี ระบบอาจกำหนดให้อัตราภาษีของคุณเป็นอัตราภาษีหักเงินได้ณที่จ่ายของบุคคลธรรมดาที่สูงขึ้นถึง 24% เลยนะคะ จากรายได้ที่รวมทั่วโลกค่ะ มีหลายท่านนะคะที่เข้าไปกรอกข้อมูลด้านภาษีค่ะ เข้าไปที่ Google AdSense เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก็กรอกข้อมูลไม่ได้ค่ะ ก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ผ่านกฎ YouTube ก็คือมีผู้ติดตาม 1,000 คน และมียอดดู 4,000 ชั่วโมงนะคะ เมื่อเราผ่านกฎเรียบร้อยแล้วนะคะ และสะสมเงินดอลลาร์จนถึงประมาณ 95 ดอลลาร์นะคะ ทาง Google ก็จะส่งจดหมายมาถึงเราค่ะ ส่งจดหมายมาฉบับแรกก่อนนะคะ เพื่อที่จะเตือนเราให้เตรียมตัวนะคะ ที่จะจ่ายเงินภาษี หลังจากนั้นอีก 2 สัปดาห์ต่อมา เราก็จะได้รับจดหมายอีกหนึ่งฉบับ ก็คือเป็นฉบับที่ 2 นะคะ เพื่อให้เราเตรียมตัวการจ่ายภาษีค่ะสำหรับเพื่อนที่ผ่านกฎ YouTube แล้ว มีรายได้แล้ว เคยได้รับเงินจาก YouTube เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างนี้คุณต้องเสียภาษี 100% เลยค่ะ หมายความว่าคุณต้องกรอกข้อมูลภาษีแน่นอน 100% เลยนะคะ อย่างนี้ทุกคนต้องจ่ายภาษีค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ยังไม่ได้จ่ายภาษี เมื่อได้รับจดหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้าไปจัดการกรอกข้อมูลภาษีค่ะ เมื่อทุกท่านเข้าไปกรอกภาษีนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราก็ไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะคะ แต่เวลากรอกข้อมูลนะคะ ขอเรียนว่าต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เปลี่ยนภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษาไทยค่ะ เพื่อจะง่ายต่อการกรอกแบบฟอร์มนะคะ 6 ขั้นตอนเท่านั้นไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
'Cause I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems.